ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินหนึ่งงานสิบห้าตารางวา บ้านโป่งหึง ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงที่ดินหนึ่งงานสิบห้าตารางวา ตรงนี้นะครับ จะเข้าตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ ตรงนี้ ถนนสาธารณะนี้แบ่งกว้างประมาณเจ็ดเมตรนะครับ แปลงที่ดินจะเป็นแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองที่ หญ้ารกๆนะครับ จะมีแปลงหน้าติดถนนนะครับ เป็นของชาวบ้านนะครับ แต่ที่จะขายคือแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองเราเข้าจาก ถนนนี้นะครับ ถนนคอนกรีตนี่ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรได้นะครับ เริ่มจากต้นกล้วยนะครับ ด้านหน้าจะมีความลึกอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ด้านซ้ายของที่ดินก็จะมีความลึกไปอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตรนะครับ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ และด้านขวาก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด เมตรนะครับ ส่วนความกว้างด้านหลังก็ อยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ จะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านหน้าจะออกกว้างกว่านะครับ ก็ถนนนี้จะใช้อยู่สองบ้านนะครับ ก็คือแปลงนี้นะครับ แปลงที่เรามารีวิวนะครับ เป็นหนึ่งงานสิบห้าตารางวา แล้วก็เข้าไปในแปลงแปลงที่สวนนะครับ จะใช้อยู่ สองคนนะครับ แปลงนี้จะมีกำแพงอยู่แล้วอยู่สองด้านนะครับ อยู่ด้านซ้ายของที่ดินแล้วก็ด้านหลังของที่ดินนะครับ วิวหลังบ้านก็หันหลังไปทางดอยปุยนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แปลงนี้เจ้าของขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ตัวเมืองเชียงราย สิบสอง กิโลเมตร นะครับในส่วนของ พื้นที่เนาะ แนวหมุดโฉนดจะอยู่ประมาณที่สีสเปรย์ขีดนี้นะครับ ก็คือ อยู่ใต้นะครับ เพราะว่า ถมดินมาทีหลังนะครับ ไม่มีนะครับ หาหมุดไม่เจอเลยนะครับ หาหมุดเจอแต่ด้านหลังฝั่งตรงนู้นที่เดียวนะครับ อยู่บนกำแพง นี่ครับ ทางเข้าทางเข้าแปลงที่ดินนะครับ ถนนตรงนี้เป็นสาธารณะนะครับ กว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ แปลงนี้อยู่กลางชุมชน มีน้ำมีไฟนะครับ ก็พื้นที่ถมแล้วนะครับ ถมนานแล้วนะครับ สามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ ความกว้างด้านหน้าอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ยี่สิบแปด เมตร แล้วก็ความลึกไปอยู่ที่ สิบเจ็ด เมตร สิบเจ็ดจุดแปด เมตรนะครับ ด้านหลังก็ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ สาธารณะ แปลงนี้อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักเล็กๆนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูทางออกกันนะครับ ว่าทางออกจะเป็นอย่างไรนะครับว่า แปลงนี้ก็ห่างจากถนนเชียงรายเทิงเข้าได้อยู่สองซอยนะครับ เข้าซอยแปดแล้วก็เข้าซอยหนึ่งได้นะครับ ซอยหนึ่งก็จะอยู่ที่หนึ่งกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ซอยแปดก็จะอยู่ประมาณอยู่ที่หก หกร้อยเมตรนะครับ พาทุกท่านไปชมทางออกจากแปลงที่ดินนะครับ ไปสู่ถนนหลักเชียงรายเทิงหนึ่งศูนย์สองศูนย์ เข้าซอยตรงนี้มาประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ซอย หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าตรงไปนี่จะประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับแต่เราจะออกซอย ถ้าออกซอยด้านขวานี่ครับจะออกไปทะลุซอยแปดนะครับ ก็ประมาณหกร้อยเมตรนะครับผมจะออกไปทางตรงนะครับเพราะว่าถนนกว้างนะครับ นี่ครับเราออกมาถึงแล้วนะครับถนนหลักเชียงรายเทิง เข้ามาเนี่ยครับซอยหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะไปทางเทิงนะครับส่วนด้านขวามือของเราก็จะไป เข้าเมืองเชียงรายนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ